สาวชนบทกับสาวในเมืองอยู่กันบนโลกคนละใบ แต่เมืองนี้ใหญ่พอสำหรับพวกเธอสองคน แคนดิสมาจากเมืองใหญ่ เธอไม่มีเวลาว่างแม้แต่นาทีเดียว โดยเฉพาะในตอนเช้า วันนี้เธอมีเวลาให้กับกาแฟเพียงแค่แก้วเดียว ดีนะที่เธอมีผู้ช่วยในครัว เครื่องชงกาแฟจะช่วยชงกาแฟให้กับเธอเสร็จได้เพียงแค่ไม่กี่วินาที ก็แค่เติมนมลงไป แค่นี้ก็พร้อมละ ตอนนี้จะต้องรีบไปทำงานแล้ว เวลาคือเงิน เงินคือเวลา เช้าวันใหม่ในชนบทมันไม่ได้เริ่มต้นด้วยกาแฟ ไม่ มันก็ไม่ใช่ซะทีเดียว เคอรี่เขาไม่ได้เอานมมาจากร้านค้าหรอกนะ แต่เธอได้นมมาจากมอลลี่ ซึ่งก็คือแพะของเธอนั่นเอง นี่เป็นเช้าธรรมดาธรรมดาสำหรับสาวชนบท ทันทีที่นมมาอยู่ในแก้ว เธอก็สามารถชงกาแฟได้แล้วละ และเริ่มต้นวันใหม่ที่สวยงามกับกิจกรรมกลางแจ้งที่ยอดเยี่ยม เคอรี่ทำชีสด้วยตัวเองด้วยล่ะ เพราะว่าเธอชอบอาหารออร์แกนิกมากๆ ส่วนแคนดิสเป็นสมาชิกฟิตเนสคลับที่ดีที่สุด คุณจะรักษารูปร่างของคุณให้ดีได้ด้วยวิธีอื่นได้ยังไง และเธอมักจะมีเทรนเนอร์ส่วนตัวอยู่กับเธอเสมอ แคนดิสวางใจในมืออาชีพของเทรนเนอร์ มีแค่เทรนเนอร์เท่านั้นที่รู้วิธีการออกกำลังกายอย่างถูกต้อง ออกกำลังกายสัปดาห์ละ 2-3 ครั้ง ร่างกายของเธอจะแข็งแรงมากๆ ส่วนเคอรี่ก็ออกกำลังกายเหมือนกัน ในชนบทน่ะมันไม่มีโรงยิมหรอก แล้วก็ไม่มีเทรนเนอร์ด้วย แต่ถึงกระนั้น เธอก็ยังสบายดีแม้ไม่มีสิ่งเหล่านั้น เธอตัดไม้แทนการออกกำลังกายในตอนเช้า แล้วเธอก็กระโดดได้นิดหน่อย การก้าวขึ้นลงบนตอไม้มันก็ไม่เร็วเหมือนกัน และแน่นอนว่าต้องมีการออกกำลังกายด้วยการยกน้ำหนัก เคอรี่มีเทรนเนอร์ส่วนตัวของเธอเอง นี่ฉันยังไม่ได้เข้าไปในสวนเลยนะ ออฟฟิศของแคนดิสอยู่ไกลแสนไกลจากบ้าน เฮ้เฮ้แท็กซี่แท็กซี่ เธอเดินไปไม่ได้หรอก เธอไม่มีเวลาแล้ว สบายมากๆ แค่10 นาทีเธอก็มาถึงที่ทำงานละ เคอรี่ไม่ได้เดินเป็นประจำ แต่ว่าในหมู่บ้านของเธอน่ะมีรถลาก โดยที่ไม่ต้องใช้แรงม้ามากนัก แต่มีม้าจริงๆอยู่ทั่วทุกที่เลยล่ะ แม่มันดีมากๆเลยนะที่เราได้ขี่ม้า และได้เจอกับสายลมที่ปะทะกับใบหน้าของคุณ แถมอากาศก็บริสุทธิ์และยังไม่มีจราจรติดขัดอีกด้วย ในเมืองน่ะมีอันตรายอยู่ทั่วทุกที่ แค่คุณวอกแวกแค่นิดเดียวกระเป๋าใบใหม่ของคุณก็หายวับไปแล้วมีทั้งเงินและบัตรเครดิตแล้วก็นามบัตรเยอะแยะอยู่ในนั้นพูดได้ว่าทั้งชีวิตของคุณอยู่ในกระเป๋าใบนั้นเลยล่ะช่วยด้วยตำรวจ แคนดี้โทรหาตำรวจทันทีที่เธอเจอปัญหา ไม่ต้องห่วงครับคุณผู้หญิงเราจะเอาทรัพย์สินของคุณคืนมาได้แน่ ว้าวพวกเขาเอาคืนมาได้จริงๆเจ้าหัวขโมยก็ถูกจับได้ คราวหน้าต้องระวังให้ดีๆนะ ในชนบทก็มีอาชญากรรมเหมือนกันเว้นแต่ว่าคุณพึ่งพาตำรวจไม่ได้ที่เนี่ยแต่เคอรี่ไม่ต้องการตำรวจหรอกถ้าคุณไม่พึ่งพาตัวเองแล้วคุณจะพึ่งใครได้ล่ะใช่ปะ คุณคิดว่าผู้หญิงบอบบางจะตกเป็นเหยื่อได้ง่ายๆอย่างนั้นเหรอแต่สาวชนบทไม่ได้เป็นแบบนั้นด้วยลูกเล่นคลาสสิกสัก 2-3 อย่างคนร้ายก็แพ้ราบคาบ <laughs> และแทนที่จะใช้กุญแจมือคนร้ายก็ถูกจับมัดด้วยบ่วงบาศแทนเพราะว่าเคอรี่มักจะพกเชือกติดตัวอยู่เสมอแทนที่จะเป็นกระเป๋าทีนี้ก็นั่งลงและคิดดูสิว่าพวกนายเคยทำอะไรผิดไปบ้างถ้าพวกนายเข้ามาในสวนของฉันอีกนะพวกนายจะต้องเสียใจแน่ๆ รถยนต์มันไม่ใช่สิ่งของฟุ่มเฟือยแต่เป็นวิธีการในการเดินทาง และบางครั้ง รถก็เสียได้ โอ้ no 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 มันเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่เลวร้ายที่สุด แล้วฉันจะทำยังไงดี ก็ต้องแน่นอนเราจะต้องหาประแจแล้วก็แม่แรงมา เคอรี่รู้ทุกๆอย่างเกี่ยวกับการซ่อมรถมันใช้เวลาเพียงแค่5 นาทีแค่นั้นเอง อายะสตาร์ทได้แล้ว yes แต่แคนดิสเคยเห็นแต่รูปประแจเท่านั้น เธอไม่รู้เลยจริงๆว่าจะซ่อมรถของเธอได้ยังไง ขับรถไปอู่ซ่อมรถด้วยตัวเองอย่างนั้นเหรอเธอก็ได้เลือกบริการซ่อมแบบครบวงจรแทน รถจะได้รับการซ่อมและล้างที่นี่ จากนั้นเธอก็จะมารับรถและขับไปทำงานได้อย่างปลอดภัย คุณรู้ไหมว่าปลามันมาจากไหนก็ต้องแน่นอนมาจากร้านขายปลานะสิแซลมอนเหรอครับเป็นตัวเลือกที่ดีมากครับร้านนี้ทำทุกๆอย่างในระดับสูงสุดว้าวบริการดีเยี่ยมอาหารเย็นนี้จะต้องอร่อยมากแน่ๆ สาวชนบทรู้ความจริง คุณอยากจะได้ปลาเหรออย่างแรกเลยต้องหาหนอนมาเป็นเหยื่อก่อน คุณจะต้องใช้หนอนตัวอ้วนๆแล้วคุณจึงค่อยไปที่บ่อ เคอรี่ตกปลามาตั้งแต่เด็กๆตอนนี้เธอคงเป็นปรมาจารย์แล้วละมั้ง ว้าวได้มื้อเย็นมาแล้ว yes เวลาที่คุณขี้เกียจทำอาหารคุณสามารถสั่งอาหารจากร้านอาหารที่อยู่ใกล้ๆได้ บางครั้งมันไม่มีอะไรจะดีไปกว่าการได้ใช้เวลาอยู่กับตัวเองเพียงลำพังในตอนเย็นกับหอยนางรมและไวน์ และแคนดี้ต้องการของที่ดีที่สุด ไม่ใช่ฟาสต์ฟู้ด ว้าวช่างเป็นอาหารค่ำที่สุดจะหรูหราเสียนี่กระไร เคอรี่ก็ชอบให้รางวัลตัวเองโดยอาหารจากร้านอาหารเหมือนกันแต่ไม่มีอะไรอยู่ใกล้ๆในรัศมี100 ไมล์เลย เธอจะต้องลงเอยที่ฟาสต์ฟู้ดอย่างน่องไก่ทอด อร่อยจังมันเหมาะที่สุดไว้กินตอนชมการแข่งขัน เคอรี่ไม่ได้สนอกสนใจว่าอาหารเย็นของเธอมันจะดีต่อสุขภาพหรือเปล่า เธอจะต้องไปตัดไม้ในตอนเช้าและไลฟ์สไตล์ของเธอก็ดีต่อสุขภาพอยู่แล้ว การถ่ายภาพเซลฟี่เป็นเรื่องสนุกสนานมากๆเป็นวิธีที่แย่ที่สุดในการค้นหาว่าคุณสวยมากแค่ไหน แสดงความเร่าร้อนหน่อยทีนี้ก็จริงจังขึ้นอีกสวยมากสวยมาก portfolio แบบนี้จะช่วยทำให้คุณดูโดดเด่นบน Instagram และบล็อกได้ เคอรี่ไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับสตูดิโอถ่ายภาพมาก่อนเลยเธอสามารถถ่ายภาพสบายๆด้วยตัวเองได้และบางทีเธอก็ถ่ายภาพกับมอลลี่ซึ่งเป็นแกะที่น่ารักของเธอนั่นเองที่นี่มันไม่ได้มีสุนัขโดเบอร์แมนหรอกนะเอายิ้มหน่อยจ้ามอลลี่รูปเซลฟี่ของเราจะต้องมีคนมากดไลค์เยอะแน่ ทำงานให้เต็มที่สนุกสนานให้สุดเหวี่ยง มันดีมากที่ได้ผ่อนคลายบ้างเป็นบางเวลาเคอรี่ไปพบปะกับเพื่อนๆเพื่อเล่นเกมโยนถุงถั่วกัน เกมแบบนี้เล่นเมื่อไหร่ก็สนุกสนานเสมอเนาะ คุณก็แค่ต้องโยนถุงถั่วนี้ให้ลงไปในหลุมเท่านั้น แค่นี้คุณก็ฉลองชัยชนะได้ทั้งคืนแล้วล่ะ <laughs> ส่วนแคนดิสก็ชอบสนุกสนานเหมือนกัน เธอมีไอเดียเกี่ยวกับความสนุกสนานที่แตกต่างออกไป ก็ตัวอย่างเช่นการสนุกสนานอย่างเกมเทนนิสอ๋อมันยากมากๆที่จะเป็นนักเทนนิสที่ดีที่สุดในเมืองแต่ว่าแคนดิสก็ไม่มีวันย่อท้อ ปาร์ตี้ก็เป็นส่วนสำคัญของชีวิตคนในเมือง คลับ VIP รปภ.ที่เข้มงวด พวกเขาก็ได้ดื่มแชมเปญและซุบซิบนินทากันทั่วไปหมด ทุกๆสิ่งดูหรูหราและมีระดับมาก ถ้ามีใครเดินไปชนใครคนหนึ่งเข้า พวกเขาก็จะโทษกันและกัน ไม่มีใครออกไปที่ฟลอร์เต้นรำ ว้าว นี่มันเหมือนในฝันเลย แต่ไม่ใช่สำหรับเคอร์ลี่ การสังสรรค์ในยามเย็นของเธอเต็มไปด้วยเรื่องราวตลก มีทั้งเสียงหัวเราะและความสนุกสนาน และงานแบบนี้จะเป็นงานกลางแจ้งเสมอ เธอจะไม่มานั่งเฉยๆในห้องที่อึดอัด และในตอนจบของเย็นวันนั้น จะต้องมีการเต้นรำด้วยเพลงคันทรีกันซะหน่อย ผู้คนทั้งหมดจะเข้าร่วมเพื่อความสนุกสนานยิ่งขึ้น ส่วนเพื่อนๆจะไม่มีใครกลับบ้านก่อนแน่นอน คุณชอบวิดีโอของเราเกี่ยวกับสาวในเมืองกับสาวชนบทไหมเอ่ย คอมเมนต์ที่ด้านล่างบอกให้เรารู้หน่อยนะว่า พวกคุณชอบไลฟ์สไตล์แบบไหนมากที่สุดกันเหรอ กดไลค์วิดีโอนี้ กด Subscribe ช่องของเรา และคลิกที่กระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆเกี่ยวกับในเมืองและชนบทจากช่องทุมทูมแชลก